สวัสดีครับ น้าแป๊ะอีซูซุนะครับ วันนี้น้าแป๊ะพามาที่ฟาร์ม MU-X โดยน้าแป๊ะนะครับ ก็คืออีซูซุเมโทรสาขาหัวลำโพงนะครับ ที่นี่พื้นที่มีจำกัดนะฮะแต่ว่าบริการด้วยใจนะครับ แล้วก็มีทั้งฝ่ายขายฝ่ายบริการนะครับ 12 ช่องซ่อมนะฮะถ้าเกิด เพื่อนสมาชิกหรือลูกค้าท่านใดอยากจะเข้ามาใช้บริการนะฮะโทรหาหรือนัดหมายล่วงหน้ากับน้าแป๊ะได้นะครับ ที่เบอร์ 0995159263 วันนี้ก็เป็นวันดีๆอีกวันหนึ่งนะฮะเลิกงามยามดีนะฮะน้าแป๊ะ เดี๋ยวพาไปแนะนำให้รู้จักกับเพื่อนสมาชิกนะฮะพี่ เปิ้ลกับพี่อ้ำนะฮะเป็นเพื่อนสมาชิกใน MU-X Family Club Thailand นะครับ number 895 แต่วันนี้พี่เปิ้ลกับพี่อ้ำนะฮะมาออกรถนะฮะมา ออกรถกับน้าแป๊ะที่ฟาร์มไม่ใช่เป็น MU-X นะฮะเป็น V-Cross 4x4 นะ 4x4 4 ประตูนะฮะ สีขาวมุกนะฮะเป็นโมเดล 2022 นะครับ น่าจะเป็นคันแรกของเมโทรเลยนะฮะสีขาวมุก นะราคา 1,100,000 กว่าบาทนะครับ ใช่ไหมฮะ 1,100,000 กว่าบาท เป็น 4x4 เป็นรุ่นใหม่เลยนะครับ 4x4 2022 เดี๋ยวนะแป๊ะจะพาไปพบกับพี่อ้ำกับพี่เปิ้ลนะฮะ แล้วพอดีได้รับเกียรติจากพี่แอดมินในคลับนะฮะพี่อาร์ตนะฮะ มาเป็นสักขีพยานนะครับ ในการออกรถนะครับ สวัสดีนะ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับพี่เบียริโอนะ ภาพชัดเสียงชัด ขอบคุณครับ ฝากติดตามน้าแป๊ะด้วยนะครับ เดี๋ยวพาไปรู้จักเลยนะครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดี เป็นวันดีๆอีกวันนะ ได้ต้อนรับพี่อ้ำพี่เปิ้ลแล้วก็พี่อาร์ตพี่แอดมินนะฮะใน MU-X Family Club อันนี้ถ่ายทอดไปที่ MU-X Family Club ด้วยครับ วันนี้ก็มาออกรถนะฮะ
ครับผม
ไม่ใช่ MU-X นะฮะวันนี้
ไม่ใช่ครับวันนี้
ฮะ
ขอนอกใจ MU-X ทีหนึ่งเขาเป็นกระบะ
<laughs> ไอ้ก็ว่า
ออกเพิ่มออกเพิ่ม
ออกเพิ่ม
เห็นเขาบอกว่ากระบะ 2020 สมรรถนะดีเลยอยากลอง
เป็น 2022 เลย
ก็เลย ได้ 2022 เลยก็เลยได้มาลองกับเมโทรกับน้าแป๊ะ
<laughs> ที่มาจองรถไว้วันเสาร์วันงาน
ได้ครับ
วันเสาร์
ได้รถเร็วมากเลยเนาะ
ได้เร็วครับ
เร็วมากเลย
พิเศษครับ
เออ
ทุกรุ่นนะฮะน้าแป๊ะไม่ใช่ขายแต่มิวอย่างเดียว
เออ
กระบะก็ขายนะครับ แล้วก็ที่นี่รถไม่ช้าครับ
จองปุ๊บได้ปั๊บ
รถไม่ช้า ซื้อรถกับใครนะฮะ
ดูแล้วกันนะแป๊ะ
<laughs> แซวน้องบัว พี่อ้ำกับพี่เปิ้ลนี่ก็เป็นผู้ใหญ่ในคลับที่เคารพนับถืออยู่
อืม
นะครับ แล้ววันนี้พี่อาร์ตนะฮะพี่อาร์ต
ครับ
ก็พอดีอยู่แถบ
วันนี้ผ่านมาครับวันนี้ผ่านมาแถวแถวนี้พอดีไม่ได้ตั้งใจเลยครับไม่ได้ตั้งใจจริง
ผ่านมา <laughs>
ก็มาร่วมแสดงความยินดีกับพี่เปิ้ลพี่อ้ำนะครับ ก็วันนี้เขาได้ครับยินดีด้วยขอให้ออก
สวัสดีครับ
ขับไปเฮงๆรวยๆนะครับ
ค่ะ
เจริญก้าวหน้า แล้วก็พี่เปิ้ลจะมีฝากร้านไหมครับ
ฝากร้าน
ร้านนะ
อ๋อถ้าเกิ
เป็นเจ้าของร้านอาหารนะครับ
นัวปะละนัวปะละ
ดใคร ผ่านไปแถวรามอินทราซาฟารีแวะไปได้เลยค่ะร้านนัวปะล่ะ
เอ๊ะเปิดยังครับเนี่ย
จะเปิดประมาณน่าจะก่อนปีใหม่อะค่ะ
ก็ไม่
เดี๋ยวต้องให้พี่อ้ำ
ไม่สุด
จะแจ้ง
action หน่อยร้านอะไรนะครับ
ร้านนัวปะล่ะ
เดี๋ยวจะแจ้งอีกทีในเพจค่ะ
ในข่าวจะรู้จักกันนะฮะจะรู้จักกัน
ใช่ค่ะ
ถ้าเปิดบอกหน่อยนะครับน้าแป๊ะจะได้ไปชิมพา
อาหารอร่อยครับ
ใช่
ครอบครัวไปเป็นร้านเหมาะสำหรับครอบครัวนะฮะเป็นซุ้มๆเลย
ได้ ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวจะบูรณาการใหม่แล้วก็ต้อนรับไว้คอยต้อนรับ
ครับเป็นแนวคาเฟ่ family ครับ
อ๋อไว้ถ่ายรูปได้
ครับผม
ใช่ค่ะ
พิกัดอีกทีครับพิกัดขอพิกัดอีก
เป็นครอบครัว ประมาณกม.เท่าไหร่นะครับตรงนั้น
ปักหมุดไปที่ซาฟารีเลย
ซาฟารีอ๋อ
อยู่ติดลานจอดรถซาฟารีเลยค่ะ
ร้านไม่ใช่ร้านผมไม่ได้อยู่ติดซาฟารีครับซาฟารีมาสร้างติดร้านผมครับ
อ๋อ อ๋อซาฟารีมาก่อนซาฟารีอ๋อ
ใช่มาก่อนซาฟารี
ซาฟารีเวิลด์นะครับรามอินทรานะครับ
ฝากยังไง ได้ฝากได้
เชิญได้เลย อาหารอร่อยครับแม่ครัวใจดีครับ
ใครที่สนใจจะออกอีซูซุนะคะเชิญได้ค่ะอีซูซุหัวลำโพง
ฮะ
ออกรถกับน้าแป๊ะบริการดีค่ะ
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับครับฟาร์มมิวเอ็ก
ค่ะ
ซื้ออีสุซื้อใคร
ยินดีต้อนรับ
ซื้อกับน้าแป๊ะ
ขอบคุณครับฟาร์มมิวเอ็กนะฮะยินดีต้อนรับนะครับทั้งขายทั้งซ่อม inbox ได้นะครับโทรมาสอบถามได้เดี๋ยวนี้นะแป๊ะก็ต้องรู้เรื่องช่างวันนั้น inbox มาสลับยางเท่าไหร่นะแป๊ะ MU-X 2018
ก็ไม่บอกสี่ล้อ
อะไรนะ
ก็ไปบอกว่าสี่ล้อ
สี่ล้อ
ด่วนเนี่ยพี่
ก็สิสลับยาง แม่บางทีเขา ตามเราอยู่
เออ
ยายขอบคุณมากๆนะที่ฝากติดตามนะแป๊ะ
เอ๊ะ
เดี๋ยว
วันนี้เราว่ามีอะไรจะเซอร์ไพรส์
มีเซอร์ไพรส์หน่อยครับ
มีเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
วันนี้เป็นวันที่ดีๆมากๆทั้งพี่อ้ำได้มาออกรถและเป็นวันเกิดของพี่อ้ำด้วย
อ่า
ครับผมขอบคุณครับ
พี่อ้ำชื่อจริงชื่อคุณ
ชัยรัตน์ครับ
ชัยอะไรหูชื่อเพราะมากครับ แต่เคยไปทริปกันนี่ขับรถตามไม่ทันสักที จริงๆนะครับอ้าวมาแล้วครับ
แป๊ะอยู่ข้างหลังอ่ะ
มีเค้กมามอบให้ครับ
วันนี้เป็นวันเกิดของพี่อ้ำนะครับก็
พี่อ้ำครับ
น้าแป๊ะทำเค้กเซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์ให้ พี่อ้ำก็ฉลองออกรถใหม่
เดี๋ยวนะ
นะครับ
ซื้อเค้กแถมรถ
ซื้อเค้กครับใช่ครับเค้กแถมรถดนตรีครับ
ดูหน่อยครับขอดูหน่อยโอ้ยขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ช่วยกันร้องเพลงหน่อยนะ
เดี๋ยวมาร้องเพลงหน่อยลูกๆ
Happy
Happy birthday
Birthday to you Happy birthday to you
birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday Happy
ใกล้ๆ
Happy birthday to
birthday to you
ขอบคุณมากครับ
ขอให้พี่อ้ำมีความสุขมากๆนะครับขอบคุณครับ
เอามือปัดปัด
เป่าเลยปัดก็ได้ครับ
เอามือปัดแล้ว
ขอมีความสุขมากๆนะครับกิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ฮะ
ขอบคุณพี่อาร์ตด้วย
ขยายกิจการจะได้มาซื้อรถเพิ่มครับ <laughs> ซื้อกับน้ำแป๊ะ
ขอบคุณนะแป๊ะแล้วก็ขอบคุณพี่อาร์แล้วก็ขอบคุณทีมงานของเมโทร
ขอบคุณครับถ่ายรูปเลย
พี่
ครับ
ถ่ายได้เลย
เปิ้ลรูปเราจะอยู่ตรงนั้นเยอะพี่เปิ้ลไม่ต้องถ่าย
พี่เปิ้ลมาพี่เปิ้ลมา
เรามีตากล้องเอง
ขออนุญาตกอดพี่เปิ้ลหน่อยนะครับ
ติดหน้าอย่างนี้หน่อยนะ
ขออนุญาตกอดพี่เปิ้ลหน่อย ระวังหกนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับพี่เปิ้ล
ครับขอบคุณครับ
ให้พี่อ้ำ
เดี๋ยว
อ๋อได้ไม่เป็นไรครับ
แบ่งน้องๆกินเลย
ได้ครับเดี๋ยว
เพราะเดี๋ยวเย็นนี้บ้านจะพรุ่งนี้บ้านเจริญอีก
เดี๋ยวบ้านพี่เลย ยังไงเป็นเกียรติอย่างยิ่งได้ดูแลรถให้พี่อ้ำเถอะครับ พี่อ้ำนี่มาจากมีนตั้งใจมาหาน้าแต่วันเสาร์แล้วเสาร์ที่จัดงาน มากับพวกเพื่อนๆสมาชิกแล้ววันนี้มาออกรถ
ก็ซื้อรถแบบ เซอร์ไพรส์เหมือนกันเนาะ
เซอร์ไพรส์เหมือนกัน
เราก็ชวนกันมา meeting กันเล็กๆเนาะมา meeting เล็กๆ
พี่อ้ำบุคลิกก็เป็นคนแบบสนุก ที่เล่นอยู่แล้ว
สายฮาสายฮา
สายฮา ยังคิดว่าจะใส่ชุดซูเปอร์แมนมาในวันนี้ ครับ ยังไงนะแป๊ะก็ฝากฟาร์ม MU-X นะฮะอยากได้ MU-X ไปเลี้ยงนะฮะติดต่อนะแป๊ะได้ตลอดนะครับยินดีนะฮะ เดี๋ยว
กระบะด้วยกระบะด้วยนะ
ต้องไปกลับไปตอบ inbox ต่อนะครับ ยังไง ขอขอบคุณพี่อ้ำนะครับ
ครับ
พี่อาร์ตนะครับ
ครับยินดีครับ
แล้วก็พี่เปิ้ลมากๆครับขอบคุณครับ โพสท่าหมู่หน่อยครับ ก่อนหน่อยครับก่อนหน่อย โอเค ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไว้พบกันไลฟ์หน้านะครับเดี๋ยวนะแป๊ะไปแต่งรถต่อครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วก็ กินยัง กินแล้วนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ